ลักษณะพิเศษของท้องนาในภาคอีสาน ก็คือมักจะมีต้นไม้ต่างๆ ยืนกระจัดกระจายอยู่ตามหัวไร่ปลายนาค่ะ อาจจะใช้กันแดดเวลาร้อนๆ แต่ไม่ใช่เหตุผลเดียวนะคะ สามารถที่จะตัดไปซ่อมสร้างบ้านเรือนทำเล้าไก่คอกหมูและอื่นๆอีกมาก แต่ว่าวันนี้เด็กๆจะบอกความลับอย่างหนึ่งค่ะ ต้นไม้เหล่านี้พอตัดเปลือกออกไปแล้ว จะสามารถที่จะไปย้อมผ้าเป็นสีสันต่างๆได้มากมายเลยค่ะ บ้านโนนสว่าง อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด
เป็นลายๆแบบนี้
อยู่ในเขตพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ ที่ใครๆ ก็หลับตานึกถึงความแห้งแล้งกันดาร
พี่ลายหม่องนี่สมัยแต่ก่อนตะกี้นี่เราทำไหมคะ
แต่ที่บ้านโนนสว่าง
บ่เฮ็ดบ่ได้ทำ
แม้จะมีความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก
แต่ก่อนเขาเฮ็ดลายอย่าง
แต่ศิลปะความงามของเส้นสายและสีสัน
แต่ก่อนเฮ็ดผ้าลายขิด เฮ็ดผ้าพื้น
ก็ได้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ น้าแต้มทอผ้าด้วยฝ้ายย้อมจากเปลือกไม้ค่ะ
พี่แล้วฝ้ายพวกนี้นี่เป็นฝ้ายที่เรามาจากไหนล่ะคะ
มาจากตลาดสุวรรณ
ไม่ได้ปลูกเองแม่นบ่
บ่ได้ปลูกเอง มีแต่ซื้อมา
แล้วซื้อมานี่ซื้อสีนี่มาเลยหรือว่าย้อมที่นี่คะ
ซื้อมาสีขาวแล้วก็มาย้อมเอา เอาเปลือกไม้ เปลือกหว้า เปลือกลมไทร
อ๋อ
มาย้อม
แล้วมีใครทอผ้าบ้างคะพวกเรานี่โอ๊ตทอไหมคะที่บ้าน เวลาเขาย้อมสีนี่เขาย้อมบ่อยไม่กี่วันก็ย้อมกันทีนึง
ไม่บ่อย20วันประมาณ20วันย้อมทีนึง ทำไมล่ะครับ ทอไม่เสร็จครับ
อ๋อต้องทอให้เสร็จก่อนแล้วถึงจะย้อม
ครับ
น้องข้องลูกสาวคนทอผ้าที่เขาทอเป็นกันไหมคะ น้องข้องทอเป็นไหมคะ
ยังค่ะ
แล้วน้องข้องช่วยแม่ทำอะไรล่ะคะเรื่องทอผ้าค่ะ
กวกไฟค่ะ
แล้วพี่ไปเก็บเปลือกไม้อะไรต่างๆรอบๆหมู่บ้านเรานี่ไปทุกวันบ่คะ
บ่ไปทุกวัน
วันนี้ไปบ่คะ
โดนโดนจั่งไปเทื่อหนึ่ง นี่สิก็สิไปอยู่ ไปเอาเปลือกหว้า
อย่าง ต้นไม้ที่เราใช้ด้ามเนี่ย
ซีโอ๊ตและเมนพามาเที่ยวที่นา ที่ที่ชาวบ้านมักจะมาเก็บเปลือกไม้ใบไม้ เพื่อนำไปย้อมสีเส้นฝ้ายไว้ทอผ้า ข้องกำลังเก็บเปลือกไม้กับแม่ค่ะ ใช้มีดถากเปลือกไม้จากลำต้น ต้นไม้บางชนิดก็ใช้เปลือก บางชนิดใช้ใบหรือราก แล้วแต่ว่าจะเป็นต้นไม้ต้นไหนและต้องการสีอะไร
ต้นลงไทร น้องข้อง ต้นลงไทรที่ไปย้อมผ้าใช่ไหมคะ เห็นพวกนี้บอกเหมือนกันพี่น้องไม่แน่ใจ ย้อมออกมาแล้วมันได้สีอะไรคะเนี่ย
น้ำตาลเป็นสีน้ำตาลแจ
และอย่างเวลาเราสับอย่างนี้เนี่ยเอาเปลือกไม้ไปนี่พี่แต้มใช้วิธีไหนอะคะ
ก็เอาไว้เป็นจุดเป็นจุดแล้วก็เอาดินกลบไว้ ย่ามเอาแล้ว เอาดินมากลบไว้เขาเกิดใหม่
อ๋อจ้ะ แล้วมันก็จะได้ไม่มีอันตรายต้นไม้นี่ก็ใช้ต่อไปได้เรื่อยๆค่ะ
ใช้ได้เรื่อยๆ
เห็นเด็กๆบอกว่าจะ ชวนไปเก็บลูกว่าต้นว่าก็ทำย้อมสีได้เหรอคะ
ค่ะ
ต้นว่านี่มันให้สีอะไรคะพี่
สีน้ำตาลอ่อน
แล้วต้นว่าที่เราจะไปเอาเนี่ยมันมีกี่ชนิดคะ
3 ชนิดครับ
มันมีอะไรบ้างล่ะ
ว่าน้อยว่าใหญ่ ว่าขี้กาครับ
การใช้ดินเหนียวโปะแผลอย่างนี้จะทำให้ไม้ฟื้นสภาพได้เร็วขึ้นค่ะ
ลงก็เอาน้ำ มาพรมดิน
ทำไมอ่ะ
ถ้าเอาแต่ดินแห้งทามันสิบ่ติด
มันบติดอ๋อ
ตามหัวไร่ปลายนามักจะมีต้นไม้ยืนต้นอยู่ทั่วไป หลายชนิดเป็นผลกินได้ นี่คือต้นว่าค่ะ ฤดูแล้งต้นว่าจะมีผลเล็กๆเต็มไปหมด รสหวานอมฝาด หอมอร่อย น้าแต้มเอาเปลือกต้นว่าไปย้อมสีจะให้สีน้ำตาล การถากเปลือกไม้ที่ดีที่สุด คือถากเป็นจุดๆอย่างนี้ เพื่อให้ต้นไม้ฟื้นตัว เยียวยาตัวเอง ผิวใหม่จะสามารถงอกขึ้นแทนได้ง่าย บริเวณที่ถากไปใช้นี้คือท่อลำเลียงอาหารของพืช การย้อมสีจากเปลือกไม้ทำให้ชาวบ้านต้องช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้เหล่านี้เอาไว้ใช้ด้วยค่ะ ต้นว่าให้สีน้ำตาล แต่ลูกว่ามีสีม่วงค่ะ ข้องบอกว่า ต้นว่าแต่ละต้น เวลาเอาไปย้อม เปลือกของมันจะให้สีไม่เหมือนกัน ส่วนลูกว่า ลูกอ่อนๆ จะเป็นสีชมพูอมม่วง มีรสฝาด ยิ่งแก่ยิ่งหวานนะคะ ต้องเลือกสีม่วงอมดำถึงจะอร่อยที่สุด
มาได้ป่ะ ต้องให้แน่นอนนะ
นอกจากเปลือกไม้ตามทุ่งนาแล้ว ในป่าละเมาะก็มีต้นไม้อีกหลายชนิดที่ย้อมสีได้ เดี๋ยวไปเที่ยวป่าและดูการย้อมสีจากเปลือกไม้ค่ะ ไม่ไกลจากหมู่บ้าน ที่ริมแม่น้ำมูล มีป่าละเมาะของชุมชน ชาวบ้านใช้ประโยชน์หลายอย่างจากป่านี้ หาของป่า รวมทั้งการมาหาเปลือกไม้ไปย้อมผ้าด้วยค่ะ
ตกหลุม
ไอ้
ต้นบกคือต้นนู้นหรือต้นนี้
ต้นนี้
ต้นไหนต้นพงเนี่ยเหรอโอ๊ตไอ้รอยพวกนี้คือรอยที่เข้ามาเอาเปลือกไม้ไปเหรอครับ
ครับ
ตรงไหนบ้างล่ะเนี่ย
ตรงที่มีรอยถากครับ
แถวนี้ใช่ไหมข้างบนนั่นใช่ด้วย
ไม่ครับ
โอ้แล้วทำไมต้นกระบอกมันถึงกลายเป็นแบบนี้ล่ะคะ
มันถูกเผาครับ ถูกเผาถูกตัด
มันจะตายง่ายๆไหมสีว่า
ไม่ครับ
ถ้ามันจะตายมันจะเป็นเพราะอะไรคะเนี่ย
เพราะคนตัดครับคนตัดคนเผาครับ
เนื้อมันสีเหลืองๆเนาะและนี่ย้อมออกมามันจะได้เป็นสีอะไรอะคะ
สีเทา
และที่แถวนี้นี่นอกจากต้นบกแล้วมันมีต้นอะไรอีกบ้างที่เขาใช้ ย้อมสีผ้าได้อะคะ
ต้นสะเดา ต้นกระโดน
นอกจากมาหาต้นไม้ที่จะเอาไปทำย้อมสี เป็นเสื้อผ้าแบบนี้แล้วเนี่ย เรามาที่ป่าทามนี่มาทำอะไรกันอีกล่ะคะ
ตัดฟืนหาไข่มดแดง หาเห็ด
ตัดฟืนเวลาร้อน ก็เล่นน้ำครับ
อ๋อลงไปเล่นในน้ำมูลเลย
ครับ
เด็กๆรักที่นี่มากค่ะ มีต้นไม้ป่าไม้และแม่น้ำเที่ยวเล่นกันก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูน้าแต้มย้อมผ้าก็ได้
ต้นไม้ปิดบังซ่อนไว้ แต่ใบไม้ก็โบกมือให้ไปหา สายน้ำไหลไปไม่กลับมา ดังกาลเวลาไม่หวนคืน แต่สายทานความทรงจำอาจย้อนทวน
ร่องรอยเป็นพื้นทรายจะลบเลือนแต่ร่องรอยในดวงใจไม่ร้างรา ทุกๆอย่างจะเปลี่ยนไปในสายตาแต่ยังคงคุณค่า ในหัวใจ ร่องรอยเป็นพื้นทรายจะลบเลือนแต่ร่องรอยในดวงใจไม่ร้างรา ทุกๆอย่างจะเปลี่ยนไปในสายตาแต่ยังคงคุณค่าในหัวใจ ด้วยความรักจะถักทอสายใย เป็นผ้าพื้นใหญ่ดังพื้นฟ้า มีเดือนดาราเป็นลวดลายห่มกาลเวลาที่หมุนเวียนเปลี่ยนได้วยสายใจด้วยใยรักถักทอ ด้วยสายใจด้วยใยรักถักทอ
อันนี้คือทั้งว่าทั้งลงไซใช่ไหมคะพี่แต้ม
จ้ะ
เรามายังทำไงต่อคะเฮ็ดยังไงคะพออันเอามาแล้วนี่สับ
เอามาจากต้นมันแล้วก็มาสับ สับแล้วก็เอาไปตาก เอาไปมาสับจั่งซี้ก็ไปผึ่งตากแดดแดดได้มื้อหนึ่งก็เอาไปแช่
พอแช่น้ำแล้วก็ใช้ได้เลย
จ้ะ แช่น้ำไว้คืนหนึ่ง เอามาต้มแล้วก็ย้อม
แสดงว่าวันนี้เรายังไม่ได้ย้อมเนาะ
จ้ะ
อ้าวสีแล้วเราไปดูที่ไหนแล้วคะย้อมได้แล้ว
พี่บอกมั้งครับ
บ้านพี่บอมย้อม
นี่คือพี่ป๋อมของเด็กๆค่ะ พี่ป๋อมเป็นกรรมการกลุ่มสตรีทอผ้าของหมู่บ้านโนนสว่าง ซึ่งมีเครือข่ายย้อมผ้าสีธรรมชาติหลายอำเภอ ในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดสุรินทร์และศรีสะเกษเรียกว่ากลุ่มพันไม้
มันให้สีหยังค่ะผสมกันแล้ว
ดูเหมือนพี่ป๋อมจะเป็นเด็กสาวอายุน้อยนะคะ แต่ว่ามีความรู้ความชำนาญเรื่องการย้อมผ้าการทอผ้ามากค่ะ เดี๋ยวมาดูการย้อมผ้าจากเปลือกหว้าและลงไทร
เออใช่สีมันออกแดงๆนะ
ก่อนย้อมสีต้องเอาฝ้ายไปฟอกก่อน เอาไขมันและสิ่งสกปรกออกจากเส้นฝ้าย ใช้วิธีแช่น้ำและเอาท่อนไม้ทุบค่ะ ผึ่งให้หมาดก่อนที่จะเอามาย้อม
เห็นเด็กๆบอกว่าบางที20 วันถึงจะย้อมครั้งหนึ่งเหรอคะบอม
ค่ะ
เอ๊ะการย้อมสีธรรมชาตินี่มันมีเคล็ดลับสูตรพิเศษของมันไหมคะ
มีค่ะ
มันเป็นยังไงบ้างของบ้านนี้โนนสว่าง ต้องทำไงก่อนล่ะคะ
ต้มน้ำ ต้มฝ้ายกับ น้ำยูคา
อืม
แล้วก็เอาฝ้ายออกจั่งมาต้มเปลือกไม้
อ๋อ
ต้มเปลือกไม้ก็กรองเอาน้ำมัน กรองน้ำเสร็จแล้วก็ยกขึ้นค้างค่ะ พอยกขึ้นค้างแล้วก็เอาด่าง น้ำด่างใส่กับน้ำสารส้มใส่ น้ำเดือดก็เอาฝ้ายใส่ แล้วก็แล้ว
บางคนเขาบอกว่าย้อมด้วยสีธรรมชาติเนี่ยบางทีผ้ามันจะไม่ค่อยทน ของเรานี่ต้องใช้วิธีไหนมันถึงจะนานล่ะคะ
ใช้ตัวติดสีค่ะ
ถ้าอย่างนั้นการย้อมสีธรรมชาติก็คือต้องมีตัวดูดสีก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ย้อมเปลือกไม้
จ้ะ ค่ะ
แล้วก็มีตัวติดสี ส่วนหลายตัวติดสีนี่เราเอาอะไรมาทำอะคะ
เอาเปลือกบักงิ้ว เอาต้นแจมาเผา เผาแล้วก็เอาขี้เถ้ามันไปกรองเอาน้ำมันค่ะ
แล้วแต่ละคนนี่ที่เขาจะย้อมสีธรรมชาตินี่แต่ละคนก็ย้อมบ่คือกันแม่นบ่คะ
บ่คือ
มันเป็นยังไงล่ะคะที่มันต่างๆกันไปนั่นเนี้ยเป็นแนวใด
ผู้ลางคนเพิ่นก็ใส่น้ำด่างหลาย ใส่สารส้มหลาย
บางคนก็เอาเปลือกไม้ต่างๆกันไปเนาะ
จ้ะ คนละเปลือก
แล้วบอมเองเคยเอาเปลือกไม้แปลกๆอะไรมาลองทำบ่คะ
เคยอยู่ค่ะ
อย่างเช่นอย่างละค่ะ
<laughs> เปลือกบักคาลิ้น
เออแล้วมันได้สีดีบ่คะ
ดีอยู่ค่ะ
สีอย่างเนาะ
สีน้ำตาลอ่อนๆออกสีม่วงๆแหน่
เอาฝ้ายลงต้ม น้ำสี
พี่นกเคยมีความรู้สึกว่าไอ้การย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาตินี่มันจะหมดไปแล้วเนาะ
ซึมเข้าไปในเนื้อฝ้ายอย่างรวดเร็ว ฝ้าย 1 กิโลกรัม
เพราะเหมือนกับว่าสีเคมีอะไรมันมาหลาย
ต้องใช้เปลือกไม้ 2 กิโลกรัมค่ะ ต้องให้เข้มข้นถึงจะมีสีเข้มอย่างนี้
สีเส้นหมี่
มันก็สีบ่ทน
คอยกลับเส้นฝ้ายให้บ่อยๆ
แล้วแต่ว่าใครย้อมยังไงด้วยเนาะ
ให้สีซึมทั่วกัน
อันนี้สีออกมามันจะเป็นสีแบบไหนคะน้ำตาล
สีน้ำตาลค่ะน้ำตาลใหม่ค่ะ
น้ำตาลไหมมันสิคือสีทำนี่บ่ อันไหนสี
คือคล้ายๆสีนี่ค่ะแต่จะเข้มกว่านี้ค่ะ
อ๋อแล้วอันนี้จริงๆมันเป็นสีอย่างคะ
อันนี้สีอันจากกาบบักพร้าวค่ะเอากาบบักพร้าวย้อมค่ะ
เออแล้วอันนี้
อันนี้เปลือกบกลงขี้ตมค่ะ
เปลือกบกลงโคลน
ต้องเติมฟืนด้วยค่ะ ให้ไฟแรงสม่ำเสมอจะดีที่สุด
การย้อมสีธรรมชาตินี่มันมีเคล็ดลับสูตรพิเศษของมันไหมคะ
ต้มทิ้งไว้ 3-4 ชั่วโมง
มีค่ะ
แต่ละคนไม่เหมือนกันไหมคะ
ถึงจะใช้ได้ค่ะ
เหมือน
ย้อมแล้วเอามาตาก หลังจากนั้นก็ค่อยเอาไปทอ แต่ละคนทอผ้าแล้วก็จะรวมกันให้ตัวแทนกลุ่มสตรีทอผ้าส่งขายต่อไปตามแหล่งต่างๆ นับเป็นรายได้คู่กับการเกษตรค่ะ ปีหนึ่งปีหนึ่งทอผ้า6เดือน อีก6เดือนทำนา ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนาค่ะ ต้นไม้ตามหัวไร่ปลายนาจึงยืนต้นโดดเด่นอยู่ทั่วไป
ต้นว่า
น้องโอ๊ตอย่างพวกเปลือกไม้อะไรวันนี้พี่น้องเห็นมีเปลือกว่าเปลือกลงไทรเปลือกอะไรตั้งหลายอย่างเรามาใช้ประโยชน์ในการย้อมสีเนาะ
ครับ
เอ๊ะแล้วมันเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกไหมครับ
ได้ครับ
ทำอะไรล่ะคะ
กินลูกมันทำยาบ้างเคี้ยวเล่น ใช้กินกับหมาก
ทำยาสมุนไพรต่างๆ
ครับ
เอ๊ะแต่พี่นกสนใจที่ว่าเอาไปเคี้ยวเล่นมากกว่าเผื่อจะได้เคี้ยวแทนหมากฝรั่งมันเป็นอะไรล่ะคะ
เปลือกลงไส้ครับ
เปลือกลงไทรเจ้าต้นเนี่ยเหรอคะ
ครับ
โอ้ รสชาติเป็นไงคะ
ฝาดฝาด เหมือนหมาก
มีอะไรบ้างที่กินกับหมากได้คะ สีเสียด
เจงคูน
กาลพึก
ปูน
ละพึก
ปูน ภู
และอะไรที่ใช้กินแทนหมากได้อะ
กาลปะพฤก
ต้นอะไรนะคะ
กาลปะพฤกครับ
กะลาปะพฤกเอาอะไรมากิน
เอา ผลมันครับ
ลงไซนี่เราเอาเปลือกมันไปย้อมสีแล้วมันยังกินได้อีกเหรอคะกินตรงไหนมันล่ะคะ
ครับ
กินแต่เปลือกมันไหมหรืออย่างอื่นก็กินได้ใบมันกินได้ไหมคะ
ไม่กินได้เฉพาะลูกกับเปลือก
ตอนนี้บกกับลงไซเนี่ย อันไหนมีมากกว่ากันล่ะคะ
ลงไส้
แล้วตอนนี้ถ้าเกิดเราอยากจะกินลูกบกหรือว่าอยากจะเอาบกมาย้อมสีเราทำไงฮะไปที่ป่าทาม
ครับ
มันเหลือหลายป่ะนะ
ไม่ค่อยหลายครับเหลือหนึ่งต้น
พ่อเขาบอกว่ายังไงบ้างคะมีต้นไม้ในนามากๆเลยค่ะ
ใช้ทำร่ม ใช้ทำร่มเงา ใช้หลบฝน
น้องสีเคยไม่สบายแล้วก็เอาพวกเปลือกไม้เปลือกสมุนไพรอะไรไปกินไหมคะ
เอาแต่รากครับ
เหรอเอารากอะไรไปกินล่ะ
รากหว้ารากลกไทรครับ
เอาไปแก้อะไรคะ
แก้ไขครับ
น้องข้องและที่นาของเจ้ามีต้นไม้หยังพ่องล่ะมีต้นไม้หยังล่ะ
ต้นคาลิตัส ต้นลวงไทร ต้นขี้เหล็ก ต้นตาด
มีตั้งหลายต้นเนาะและหนูรักต้นอะไรมากที่สุดเลยคะ
รักทั้งหมดเลย
รักทั้งหมดเลยแล้วเกิดพ่อบอกโอ้ยจะต้องเอาไปทำฟืนตัด
ต้นไม้ในท้องนาเป็นทั้งร่มเงา ให้ดอกออกผล
ต้นให้ตัด
ลำต้นเอาไปใช้งานได้นานาชนิด เปลือกใช้ย้อมผ้า สมัยโบราณ คนชนบททอผ้าใช้เอง รู้จักต้นไม้ เพื่อที่จะเอาเปลือกมาย้อมสี เมื่อสีเคมีมีมาก ใช้สะดวก ผู้คนก็เกือบจะลืมความรู้พื้นบ้าน ตอนนี้มีคนเห็นคุณค่าเอามาใช้ใหม่
รสชาติมันเป็นยังไง
นับว่าอนุรักษ์ทั้งความรู้ดั้งเดิม และรักษาต้นไม้เหล่านี้ไว้ใช้ประโยชน์อย่างยาวนานค่ะ
โอ้เวลากินถึงว่าคนปากแดงๆ
ครับ
เออแล้วอย่างขยอมนี่รสมันเป็นไงล่ะคะ
เหมือนกับหมากครับ
อืม